สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ทุกชะตาราศีเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนปี 2563 นะคะ ดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ สามารถที่จะค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวคุณเองนะคะสำหรับในเดือนกันยายนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีดาวโคจรนะคะ อยู่หลายดวงแล้วก็มีดาวใหญ่โคจรยกย้ายด้วยนะคะ ฉะนั้นจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นไปเกี่ยวกับของดวงชะตาทั้ง 12 ราศีอย่างแน่นอนเลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันนะคะสำหรับดาวพระอาทิตย์นะคะยศศักดิ์อัครฐานในไทยพระอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์มาตั้งแต่ในช่วงวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ อยู่ไปจนถึง 17 กันยายนนะคะ ที่ราศีสิงห์นะคะ และจะโคจรยกย้ายนะคะ ตั้งแต่ 17 กันยายนเข้าสู่ราศีดาว
เป็นดาวนะคะ
พระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรยกย้ายนะคะ มาตั้งแต่ 17 สิงหาคมกันนะคะ อยู่ที่ราศีสิงห์และโคจรเข้าสู่ราศีกันในตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงหรือถาวรนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งมหาอุดแปลมากมายและสูงส่งด้วย ฉะนั้นดาวพระพุธโคจรมาในครั้งนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อการพูดการเจรจาการค้าการขายเอกสารสัญญานิติกรรมต่างๆ หรือว่าการติดต่อหรือว่าเรื่องของโซเชียลจะมีเกณฑ์เป็นไปอย่างไรสามารถที่จะค้นหาคำตอบได้นะคะ
นะคะ
แล้วก็ถัดมาเป็นดาวพระศุกร์ พระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าโภคสมบัติให้ทายสุขหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากิเลสกำหนัดให้ทายสุข ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรยกย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในเรือนของธาตุน้ำมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ แปลว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลและบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ฉะนั้นจึงมีเกณฑ์เขาเรียกโชคลาภแบบไม่คาดคิดหรือโชคลาภแบบไม่คาดฝัน ในดาวพระศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวเรื่องของการเงินของสวยงามนะคะ หรือของกินของใช้ ฉะนั้นจึงมีบทบาทในเรื่องของการที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีจะโคจรนะคะเสิร์ชนะคะเสิร์ชคือให้คุณคือโคจรพักมาช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ 3-4-5 เดือนนะคะ ช่วงนี้จะโคจรเสิร์ชหลังจาก 20 กันยายนก็คือการให้คุณแก่ดวงชะตานะคะ เดี๋ยวต้องติดตามนะคะว่าแต่ดวงชะตาทุกราศีนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น ถัดมาก็เป็นดาวพระเสาร์นะคะทายว่าโทษไทยโทษไทยทุกข์ให้ไทยเสาร์ดาวพระเสาร์จะโคจรเสิร์ชในช่วงวันที่ 17 กันยายน ปี 2563 นะ ส่งผลต่อดวงชะตาราศีอย่างไรนะคะ ค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ถัดมาก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ก็คือดาวพระราหู มัวเมาให้ทายราหู ฉะนั้น ดาวพระราหูเนี่ยเกี่ยวกับเงากรรม เงาใช่ไหมเป็นเงา ทีนี้โคจรเข้ามานะคะเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในตำแหน่งนิจฉะนั้นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็คือราศีพฤษภราศีพฤษภเป็นเจ้าภาพนะคะของการเปลี่ยนแปลงนะคะอสุรินมาดแม้นกุมรักเมษพฤษภตามจับเลิศแล้วเลิศแล้วก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ส่งผลในทิศทางที่ดีนะคะเดี๋ยวสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะสำหรับนะคะดวงชะตานะคะทั้ง12ราศีนะคะก็มี เรื่องราวนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่ทุกชะตาราศีสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ
ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน หรือผู้ที่ผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้ว หรือจังหวัดที่เกิดนะคะ ลัคนาสถิตที่ราศีมีนค่ะ สำหรับในเดือนกันยายนปี 2563 นะคะ จะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวของท่านนั้นก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตรก็คือความหนักแน่นมั่นคงและถาวรนะคะ และดาวพฤหัสบดีนะคะ จะโคจรเสริฐในช่วงของวันที่ 20 กันยายนปี 2563 นะคะ เสริฐก็คือการให้คุณแก่ดวงชะตานะคะ ในทางที่ดีด้วย ดาวพฤหัสบดีก็คืออะไร ดาวพฤหัสบดีคือดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่เป็นดาวฝ่ายบุญญาฤทธิ์นะคะ ดาวแห่งคุณงามความดีบุญกุศลนะคะ จะให้คุณหนุนนำดวงชะตานะคะ กับ ชาวราศีมีนนะคะ และดาวพฤหัสบดีนั้นก็คือเป็นดาวตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ คุณครูบาอาจารย์นักบวช นักฤาษีนักปราชญ์ราชบัณฑิต นักกฎหมาย นักสังคมสงเคราะห์ แล้วก็อัยการอำนาจศาลตุลาการแพ่งศาลนะคะ หรือเกี่ยวกับนายทุนนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ โคจรเสริฐในเรือนของการงานนะคะ กรรมะก็คือการงาน การงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรอาชีพ การงานหรือความรับผิดชอบ จึงทำให้ขณะนี้ท่านนะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของการงาน จึงทำให้มีความ ที่จะต้องไป วุ่นวายหรือต้องไปเกี่ยวข้องกับงานที่เราอาจจะต้องรับผิดชอบ งานนั้นอาจจะเป็นงานที่เราจะต้องใช้ความรู้ความสามารถ ในเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพในเรื่องของการศึกษา หรืองานนั้นอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ เกี่ยวเรื่องของการติดต่อธุรกิจนะคะ หรือ ธุรกิจการงานนะคะ จะก่อให้เกิดความมั่นคง และก็ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นเลยนะคะ จะเห็นได้ว่า ณ ขณะนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือภาระหน้าที่เกี่ยวกับงานในอีกระดับหนึ่ง จึงทำให้งานของท่านนั้นจะมีเกณฑ์ในเรื่องของโดดเด่นรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะคะ และในช่วงระหว่างวันที่ดาวพฤหัสโคจรเสริฐจึงทำให้เรานะคะ มีความกระตือรือร้นหรือมีความมุ่งมั่นเรื่องของกิจการงานที่ทำนะคะทำให้เรามีเกณฑ์การที่จะขยับขยายนะคะ ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน แล้วก็บอกว่า มีดาวนะคะ พระเสาร์เนี่ยนะคะ โคจรนะคะ โทษทุกข์ให้ทายเสาสำหรับทายโทษทายทุกข์ทีนี้ดาวพระเสาร์นะคะ จะโคจรยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ มาตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2563 แล้ว และโคจรเสริฐเดินหน้าในช่วงวันที่ 16 กันยายนนะคะ อยู่ยาวไปจนถึงประมาณ 5 ธันวาคม ปี 2563 ทีเดียว นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวตัวแทนเขาเรียกว่า ดาวแห่งความอดทนหดกั้นนะคะ ความหนักความเหน็ดหรือความเหนื่อยนะคะ เป็นนักต่อสู้นะคะ หรือนักรอคอย แล้วก็ดาวพระเสาร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนได้ดีนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยนะคะ มาจากในเรือนของราภะ ราภะก็คือลาภผลรายได้ หรือมีที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะ หรือโชค นะคะ โชคที่แบบไม่คาดฝัน สิ่งที่แสวงมาหามาให้นะคะ ขณะนี้ดาวพระเสาร์นะคะ โคจรเข้าสู่เรือนเขาเรียกว่ากัมมะ เรียกว่าลาภะจรในเรือนของกัมมะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าท่านนั้นนะคะ จะมีลาภผลจากเรื่องของอาชีพการงานนะคะ ธุรกิจที่ต่อยอดจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน สำหรับอาชีพนั้นอาจจะอาชีพที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะ เกษตรกรรม กสิกรรม หรือเกี่ยวกับการก่อสร้างหรือธุรกิจที่ดินหรือว่าเกี่ยวกับโรงงานนะคะ แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะขยับขยายนะคะ ในเรื่องของธุรกิจให้เจริญเติบโต หรือเป็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเข้าเพื่อไปสู่ในระบบนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงาน 2 สำหรับนะคะท่านใดที่ทำธุรกิจในกิจการมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ปี 2560 แสดงถึงว่าท่านได้ผ่านปัญหาหรือความทุกข์ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการงานนะคะ มาบางประการแล้วนะคะ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าธุรกิจของท่านจะเริ่มมีการต่อยอด ประสบความสำเร็จในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัว ประสบความสำเร็จในเรื่องของลาภผลในเรื่องของกิจการงานนะคะ มีมิตรจะช่วยนะคะ ให้ลาภผลของท่านทำมาค้าขึ้น ทำมาค้าขายดี ผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตานะคะ ทำให้การงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็โดดเด่นนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมาด้วย 3 สำหรับอาชีพคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับรับราชการนะคะ จะบ่งบอกได้ว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานนะคะ ผู้ใหญ่นะคะจะส่งเสริมในเรื่องของการงาน อาจจะมีเกณฑ์การวางตำแหน่งนะคะ ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือท่านอาจจะได้รับมอบหมายในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้ท่านมีเกณฑ์เขาเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของสัมมาอาชีพสัมมาอาชีวะได้เลยนะคะ สำหรับดาวพระอังคารโครงกรกล่าวเอาไว้ว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะคะ ดาวการเงินของท่านนั้นก็คือดาวพระอังคารนะคะ ขณะนี้นะคะโคจรนำหน้าเป็นสุญญพาหะ ฉะนั้น การเงินของท่านเนี่ยต้องอาศัยความขยันขันแข็งเอาจริงเอาจัง หรือความกระตือรือร้นมุ่งมั่นแล้วนะคะ เงินทองถึงจะไหลมาเทมา เพราะเนื่องจากดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์ ฉะนั้นการที่จะได้เงินจากดาวพระอังคารจะต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ ไม่ใช่บ่นนะคะปวกเปียกอะไรเงี้ยหรือว่านอนรอนะคะ อาจจะไม่ได้ แต่ในช่วงของจังหวะวันที่ 10 สิงหาคมถึง 9 ตุลาคม ดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดี เกษตรก็คือความหนักแน่นมั่นคงและถาวร และมาจากเรือนที่ดีด้วยคือเรือนของสุภะ สุภะคือความสุขความสำเร็จสุภมงคลสิ่งที่ดีงามการครองชีวิต การดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือผู้ใหญ่ระดับสูง ฉะนั้นจึงมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้ติดต่อในเรื่องของการทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากธุรกิจการค้าการขายในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดน ทีนี้ดาวศุภจรในเรือนของการเงินนะคะ จึงทำให้ท่านจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่า มีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากต่างถิ่นต่างแดนจากต่างประเทศ หรือการที่ได้ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ท่านจะต้องมีความขยันมุ่งมั่นนะคะ กระตือรือร้นเอาจริงเอาจังนะคะ แล้วท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระศุกร์โคนกรกล่าวเอาไว้ว่าโภคสมบัติให้ทายสุขนะคะ ดาวพระศุกร์จะโคจรยกเข้าสู่ราศีกรกฎในเรือนของแม่ธาตุน้ำในช่วงของวันที่ 2 กันยายนถึง 29 กันยายน ปี 2563 ในตำแหน่งราชาโชค คือโชคของพระราชาโคงกรกล่าวไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะคะ ดาวพระศุกร์มาจากเรือนของสัจจะคือเพื่อนฝูงสังคมรอบข้าง หรือการติดต่อสื่อสารหรือพี่น้องท้องเดียวกัน หรือว่าการเดินทางระยะไกลนะคะ และมาจากเจ้าเรือนของมรณะ มรณะก็คือการตายหรือว่าการสูญเสียการพลัดพราก การโยกย้ายหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ทีเนี้ย โคจรในเรือนของปุตตะนะคะ ปุตตะคือบุตรบริวารโปรเจกต์งานโครงการการริเริ่มหรือว่าการเสี่ยงโชค ฉะนั้นเมื่อดาวพระศุกร์โคจรเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าชะตานั้นก็คือ ท่านอาจจะมีโปรเจกต์หรือผลิตภัณฑ์ที่อาจจะ ผลิตภัณฑ์เก่านะคะออกมานำเพื่อพัฒนาเข้าสู่ตลาดนะคะ ในเรื่องของ Product นะคะหรือเกี่ยวข้องกับ เนื่องจากเป็นดาวพระศุกร์เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับของกินของใช้ของสวยงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมหรือเป็นของตกแต่งนะคะหรือเป็นเสื้อผ้าการแต่งกายนะคะเอามาทำนะคะหรือเป็นศิลปะหรือว่าดนตรีก็สามารถที่จะเขาเรียกว่านำมาประยุกต์นะคะนำออกตลาดนะคะสู่ ออกตลาดก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งด้วย หรือผลิตภัณฑ์ของท่านที่คลังสต็อกก็สามารถที่จะนำมา modify ทำใหม่คิดใหม่การวางราคาหรือการวางตลาดหรือการจัดโปรโมชั่นนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านนะคะสำเร็จตามเป้าหมายนะคะด้วยความที่ มีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพุธเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธนะคะดาวพระพุธจะโคจรยกเข้าสู่ราศีกันนะคะในช่วงของวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 19 กันยายน ปี 2563 ในตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงและถาวรและยังได้อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือมหาอุดมากมายและสูงส่งนะคะดาวพระพุธนะคะมาจากเจ้าเรือนของปัตตนิปัตตนิก็คือหุ้นส่วนคู่ครองคู่กรณี คู่สัญญาหรือว่าพันธมิตรนะคะ พันธุคืออะไรพันธุ ก็คือโคตรเหง้าศักราชหรือญาติพี่น้องทรัพย์สินหลักทรัพย์นะคะหรือบ้านรถที่ดินห้างร้านหรือว่าบริษัทต่างๆทีนี้ ดาวพระพุธมาจากเจ้าเรือน พันธุโคจรเข้าเรือนของปัตตนิฉะนั้นจึง ส่งผลอะไรเกิดขึ้นจาก ดวงชะตาราศีหนึ่งในเรื่องของการติดต่อการค้าการเจรจาหรือการติดต่อสื่อสารนะคะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าในหน้าหุ้นส่วนหรือนักลงทุนหรือเป็นโบรกเกอร์นะคะ หรือเป็นนักประชาสัมพันธ์หรือนักพูดก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ 2 ปัตตานีคือหุ้นส่วนหรือคู่ครองนะคะจะเข้ามาดูแลในเรื่องของเรื่องที่บ้านทำให้ท่านมีความสุขนะคะในเรื่องของ ช่วยในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการสร้างหลักทรัพย์ฐานะในเรื่องของบ้านหลักทรัพย์รถที่ดินนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี 3 ในเรื่องของธุรกิจนะคะก็จะได้เขาเรียกหุ้นส่วนเข้ามาในการที่จะร่วมงานกันนะคะหรือมีเกณฑ์ที่หลังจากที่ผ่านมาอาจจะมีเกณฑ์ตกลงกันนะคะ คลาดเคลื่อนนะคะอาจจะไม่ได้ตามที่นัดหมายพอหลังวันที่ 29 สิงหาคมปี 2563 ไปแล้วนะคะจะมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้หุ้นส่วนหรือธุรกิจคู่ค้านะคะเข้ามาช่วยกันนะคะในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระราหูนะคะ ไทยมัวไทยเมาให้ทายพระราหูนะคะ ดาวพระราหูจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงของวันที่ 10 กันยายน ปี 2563 ในมาตรฐานนิดนะคะ ดาวพระราหูนะคะมาจะโคจรในเรื่องของสัจจะสัจจะก็คือ เพื่อนฝูงสังคมหรือพี่น้องท้องเดียวกันการเดินทางระยะใกล้นะคะ และก็มาจากเรือนของวินาศด้วย วินาศคือ ลึกลับปกปิดปิดบังซ่อนเร้น หรือความเสียหายปัญหาไม่คาดคิดกักขังหรือว่าหน่วงเหนี่ยว ฉะนั้นจึงส่งผล กับดวงชะตาดังนี้ วินาศจรในเรือนของสัจจะนะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสังคมนะคะ หรือการคบเพื่อนจะมีเพื่อนใหม่หรือการ ได้พบ สังคมใหม่นะคะ เพื่อนจะเข้ามาในรูปลักษณะของ เช่น อาจจะเรื่องของธุรกิจในเรื่องของนักการเมืองคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือลักษณะเป็นคนศีรษะหัวเถิกหน้าผากกว้างนะคะ 2 ท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะในการเดินทางอยู่บ่อยครั้งนะคะ เนื่องจากดาวพระราหูโคจรในเรื่องของสัจจะนะคะ มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางในระยะใกล้ๆ แต่เป็นการเดินทางอยู่บ่อยครั้งนะคะ 3 ในเรื่องของการติดต่อนะคะ เรื่องของงานหรือธุรกิจหน้าที่การงานหรือสังคมรอบข้างนั้น จะทำให้ท่านนะคะ มีเกณฑ์โดดเด่นนะคะ สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจในเรื่องของ สังคมใหม่หรือมีเพื่อนใหม่ๆนะคะนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวสามารถที่จะทักมาได้ที่ inbox นะคะตามรายละเอียดด้านล่างนะคะที่แนบมานี้นะคะสำหรับการตรวจดวงชะตานะคะแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะสิ่งสำคัญที่คุณอาจจะต้องมีนะคะ1ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ2เวลาที่เกิดนะคะ3จังหวัดที่เกิดนะคะหรือโรงพยาบาลที่เกิดหรือประเทศที่เราเกิดนะคะเพื่อที่จะใช้ในการคำนวณหาลัคนาสถิตราศีเกิดที่แท้จริงนะคะเพื่อที่จะนำมาเป็นนะคะเรื่องราวใน การอ่านว่าคุณจะมีเรื่องราวในเรื่องของการเงินการงานหรือความรักเป็นอย่างไรนะคะสนใจนะคะก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ